โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาลองเจ้าไมค์นี้ด้วยตัวเองเลยนะครับ <laughs> สวัสดีครับก็พบกับผมช่างแบงค์เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์สัปดาห์นะครับของผมเองนะครับ <laughs> ก็เลยว่างนิดนึงนะครับ วันนี้จะมาพาเพื่อนๆนะครับ ติดไมค์นะครับ ไมค์ไมค์ของจักรยานนะฮะไมล์จักรยานนะครับ ซึ่งถ้าเราซื้อมาติดเองอ่ะจะถูกมากๆเลยครับเนี่ยผมซื้อมาร้อยกว่าบาทเองนะครับ ก็อาจจะติดไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยทำนะครับ หรือนะครับอยากลองทำดูโอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ โอเคครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากลองหาซื้อมาเล่นดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม โอเคครับ ก็มาดูส่วนประกอบของมันกันเลยนะครับ ก็จะมีตัวหน้าจอนะครับ อ่า หน้าจอหลักนะครับ แล้วก็ตัวอันนี้ cable tie นะครับ หรือหนวดกุ้งนะครับ แถมมานะครับ อันนี้เป็นตัวแป้นนะครับไว้ยึดหน้าจอนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ เป็นแบบสายนะครับ ส่วนแบบไร้สายก็มีขายนะครับ แต่ค่อนข้างจะแพงกว่านี้อีกนะครับแล้วก็แม่เหล็กนะครับ แล้วก็คู่มือครับผม อ่า โอเคครับ ในส่วนของคู่มือก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ดีด้วยครับ ตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเซตค่าต่างๆนะครับ แต่ส่วนนี้ ผมจะไม่ fix อะไรมากมายนะครับ ก็จะมา ในส่วนของการติดตั้งมากกว่านะครับ ก็ ติดตั้งก็ไม่มีอะไรครับสำคัญเนี่ยฮะนี่นี่ นี่นะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์วัดความเร็วนะครับ แล้วก็ นี่เห็นไหมตามที่เขียนไว้นะครับ เซ็นเซอร์ติดด้านนี้นะครับ แล้วก็ magnet นะครับ magnet คือแม่เหล็กนะครับ นี่แม่เหล็กคือเจ้าตัวนี้ นะครับ ให้ติด นะครับ ตรงอ่าระหว่างลูกศรเนี่ยครับ เนี่ยอก็คือว่าตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้ห่างกันประมาณ นี่ฮะบวกลบสองมิลลิเมตร บวกลบสองมิลลิเมตรเราก็ต้องหาระยะ นะครับ โอเคครับ เราก็มาเริ่มติดตั้งกันเลยนะครับ ก็ มันจะมีสองส่วนนะครับ ตัวนี้มันจะถอดเข้าถอดออกได้นะครับ ก็จะเป็นตัวแป้นอย่างที่บอกครับ แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับ ก็จะมี เห็นไหมเห็นเงินเงินไหมครับ ก็จะเป็น connector ครับ ไปหาเซ็นเซอร์นะครับ ที่เป็นสายเนาะ รุ่นนี้เป็นรุ่นสายนะครับ ถ้า รุ่นที่เป็นไร้สายก็มีนะครับ ก็จะติดตั้งเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าแค่ไม่มีสายนะครับ ก็เซ็นเซอร์ด้านล่างก็จะมีแป้นใส่ถ่านนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น นั่นแหละครับ ก็คือไร้สายไม่มีสายให้เกะกะแต่ผมว่า ยังไงรถเรามันก็ยังมีสายเบรกอะ่ะ ซึ่งซื้อรุ่นนั้นก็จะแพงขึ้นมาอีกนะครับ โอเค ครับผมก็ ติดเข้าไปเลยครับ ตามตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยครับ แล้วก็ต่อด้วย cable tie นะครับ หรือหนวดกุ้งนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ อันนี้เขาแถมมา ในห่อเลยไม่ต้องหาซื้อเองเลยนะครับผม ติดเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวค่อยหามีดหาคีมมาตัดก่อนออกก็ได้นะครับเรา ติดให้มันแน่นก่อนนะครับเพราะว่าถ้าตัดเลยเนี่ยเดี๋ยว เราไม่มีที่ให้ดึง <laughs> ต่อไปเลยนะครับก็ มาติดเจ้าตัวแม่เหล็กนะครับเอาตัวด้านแม่เหล็กนะครับหันออกไปหาเซ็นเซอร์นะครับ ก็มันจะมีร่องเห็นไหมฮะให้ใส่กับซี่ลวดได้พอดีเลยนะครับ ในส่วนนี้ หลวมๆไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าเราเราต้องไปตั้งระยะห่างของหน้าสัมผัสนะครับระหว่างเซ็นเซอร์กับ ตัวแม่เหล็กอีกทีหนึ่งนะครับก็ ใส่หลวมๆไปก่อนละกันนะครับซี่ลวดให้เน้นเอาซี่ลวดด้านนอกสุดนะครับมันมันจะไขว้อยู่สองอันเนาะ คือมันจะมีอันในและอันนอกนะครับให้เอาอันนอกนะครับเพราะว่าสมมุติเราใส่อันในเนี่ยแล้วเราไปตั้งค่าความห่างหนึ่งมิลลิเมตรแล้วผมว่ามันมันจะไปขบกันนะครับกับซี่ลวดอีกอันหนึ่งเนาะใช้ใช้ซี่ลวดด้านนอกนะครับ อ่าถ้ามองดูรถจักรยานดีๆนะมันจะมีเห็นไหมทบกันมีด้านในแล้วก็ด้านนอกนะครับเอาตัวด้านนอกเนาะโอเคครับ ก็มาตั้งเจ้าตัว เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับผมอ่านคู่มือก็ไม่ได้บอกนะครับว่าให้ตั้งส่วนไหนของตะเกียบนะครับแต่เขาเขียนไว้บอกแค่ว่าให้ห่างจากแม่เหล็ก หนึ่งถึงสองมิลลิเมตรนะครับ มิลลิเมตรนะครับไม่ใช่เซนติเมตรนะมิลลิเมตรนะครับนิดเดียวเองนะครับ อ่านะครับก็คือผมเจอแล้วผมก็ไว้ด้านบนแหละแต่ตามรูปของคู่มือก็ประมาณด้านบนแหละด้วยด้วยเหมือนกันนะครับก็คือ เออก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ โอเคครับก็อ่ะเราได้ระยะเราก็ขันแน่นเลยครับเจ้าตัว แม่เหล็กนี่นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์คราวนี้ อ่ะเหมือนเดิมครับ เขาก็จะมีกาวสองหน้าให้นะครับติดพอให้เราตั้งได้ให้มันแค่อยู่นะครับ แล้วเราก็มารัดด้วยเจ้า cable tie นะครับหรือหนวดกุ้งอีกทีนึงนะครับเพื่อความแข็งแรงดึงไปเลยครับสุดแรงนะครับถ้าไม่กลัวเฟรมตะเกียบของท่านถลอกนะครับ <laughs> โอเคแล้วก็ค่อยตัดออกทีหลังได้เลยนะครับ นี่นะครับส่วนสายก็เก็บตามใจชอบเลยครับ ส่วนตัวผมผมก็จะ เก็บนะครับไล่ๆลงมาตามสายเบรกนั่นแหละครับนี่ตามนี้เลยนะฮะ ไล่ลงมาตามสายเบรกนะครับก็คือเพื่อไม่ให้น่าเกลียดนะครับ ไม่ต้องรัดอะไรก็ได้ครับ เอาผูกๆมัดๆไว้นะครับไม่มีอะไรเป็นสายสัญญาณ นะครับดูระยะห่างนะครับ ระหว่างแม่เหล็กกับ เซ็นเซอร์นะครับ หนึ่งถึงสอง มิลจริงๆครับดูนะเห็นไหมครับ หนึ่งถึงสอง มิลจริงๆของผมน่าจะประมาณสองมิลนะหนึ่งมิลมันบางมากเลยนะครับ โอเคในส่วนนี้ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งส่วนนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้มาลองเจ้าไมค์นี้ด้วยตัวเองเลยนะครับ <laughs> ถ่ายมือนึงปั่นมือนึงเลยนะครับว่าใช้งานได้ดี ขนาดไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ โอเคครับก็มาดูกันเลยนะครับเห็นไหมฮะ เลขก็วิ่งอยู่นะครับ นี่ฮะตอนนี้ปั่นอยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ชิปเกียร์ขึ้นไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า ผมปั่นมือนึงถือโทรศัพท์มือนึงนะครับถ่ายรูปค่อนข้างจะอันตรายนะครับเลยไม่กล้าขับเร็วนะครับ เพราะว่าก็มีเพื่อนร่วมทางเยอะแยะเลยฮะทั้งรถทั้งจักรยานทั้งมอเตอร์ไซค์นะครับทั้งสุนัขด้วยครับโอ้อันตรายมากฮะก็ได้เท่านี้ครับเดี๋ยวเรา ไปดูมาตรวัดอื่นๆนะครับ นี่ฮะปั่นปกติอยู่ที่ สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เที่ยง สี่สิบเก้า นาทีโหแดดเปรี้ยงเลยฮะ โอเคครับผมก็มาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นทริปนะครับ ปั่นไปหกร้อยสิบแปดเมตรนะครับ อ่าทริปสองนะครับหกร้อยสิบแปดเมตรนะครับ อันนี้คือความเร็วสูงสุดนะครับยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวนี้คือความเร็วเฉลี่ยรวมนะครับคือสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับใช้เวลาไปสามนาทีหน่อยๆนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับร้อยกว่าบาทได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับโอเคครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมก็ขอจบทริปและเทคนิคดีๆเกี่ยวกับจักรยานในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบใจคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ช่างแบงค์ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับรบกวนกดติดตามแล้วก็รอรับชมทุกวันจันทร์และวันศุกร์ได้เลยนะครับกับ Diy ทำเองง่าย by ช่างแบงค์ครับสวัสดีครับ